สวัสดีครับผมช่างยะทาเคชินะครับวันนี้จะมารีวิวเลื่อยวงเดือน 42 โวลต์ขนาด 7 นิ้วของ TOTAL พร้อมแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องจะมีอะไรมามั่งเป็นตัวเลื่อยครับขนาด 7 นิ้วครับพร้อมด้วยแบตเตอรี่ 42 โวลต์และแท่นชาร์จ แล้วก็มีตลับเมตรครับ 1 ตัวพร้อมใบเลื่อยครับรวมทั้งหมด 2 ใบครับใบเลื่อย ครับเรามาดูวิธีการประกอบนะครับเริ่มจากหกเหลี่ยมนะครับมีจะแถมประแจมาให้ครับเป็นประแจหกเหลี่ยมดึงออกมาครับแล้วก็มาขันน็อตตัวนี้ครับน็อตสกรูตัวนี้ออกตัวนี้จะมีล็อกนะครับล็อกตัวนี้ก่อนนะครับให้ลงล็อกตัวนี้จะไม่หมุนตามนะครับเราจะได้ขันง่ายๆทำการไขน็อตตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็นำแหวนตัวนี้ออกมานะครับ1ตัวแล้วก็ใบตัวนี้นะครับเป็นใบเลื่อยวงเดือน7นิ้วนะครับทั่วไปซื้อตามท้องตลาดได้เลยครับขนาด7นิ้วตามจำนวนฟันก็เลือกตามที่ใช้งานนะครับแล้วดันตัวนี้ขึ้นมาครับใส่ใบเข้าไปครับ ตรงนี้ต้องดูให้ตรงล็อกนะครับผมมันจะมีบ่าตรงนี้ครับให้ลงล็อกมีล็อกบังคับอยู่พอดีครับแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไปแหวนตัวนี้ก็จะมีบ่าล็อกเหมือนกันครับป้องกันการไขผิดพลาดตรงนี้ก็คือลงล็อกละ แล้วก็นำน็อตสกรูตัวนี้ไขกลับไปอย่างเดิมครับไขจนพอตึงมือครับแล้วเราก็กลับมาจุดนี้ครับตัวล็อกไม่ให้ใบหมุนตรงนี้ครับล็อกไม่ให้มันหมุนตามแล้วก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ขันเข้าไปครับขันพอตึงมือครับแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปลอง test ตัดไม้กันนะครับผมมาครับเรามา ทำการทดลองตัดไม้ดูนะครับตัวนี้ก่อนตัดตรงนี้จะเป็น safety นะครับเราต้องกดที่ safety ตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงานนะมาครับลองครับ เรียบร้อยครับตัดนิ่มผิวลื่นไม่มีขุยไม่มีอะไรครับลื่นเลยขนาดไม้ 20 มิลนะครับผมเป็นไม้อัดยาง 20 มิลหนาๆเลยครับเลื่อยตัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่าตัดแนวตรงได้อย่างเดียวนะครับเป็นการตัดระดับ 45 หรือว่า 90 แล้วแต่เราเลือกนะครับขั้นตอนคือเรา หมุนน็อตสกรูตัวนี้ครับปรับแล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วเราก็เลือกองศาตามที่เราต้องการครับขันล็อกให้แน่นครับ เราก็จะได้องศาเฉียงตามที่เราต้องการเรียบเนียนครับไม่เป็นขุยไม่เป็นไรข้อดีของเครื่องรุ่นนี้คือเป็นแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องมีสายไฟมาให้เกะกะเวลาเราใช้งานที่ไม่มีไฟไม่มีอะไรเราก็จะใช้ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาเลื่อยวงเดือนแบตเตอรี่นะครับผมแนะนำ TOTAL 42 โวลต์ครับชุดนี้เพียง 4,890 บาทรับประกัน 2 ปีท่านใดสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับ